สำหรับในเกมนี้จะพาทุกคนมาบู๊มันไปกับการบุกถล่มฝูงเอเลี่ยนจากต่างดาวอันสุดไซไฟ ภายในเกมที่มีชื่อว่า ANVIL ที่นับว่าเป็นเกม พี ซี ออนไลน์แนว Action Shooting ในสไตล์ Roguelite เขาจะได้มาออกสำรวจกาแล็กซี่ต่างๆ เพื่อค้นหาเศษซากอารยธรรมและวัตถุโบราณที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วจักรวาลแห่งนี้ค่ะ โดยแต่ละกาแล็กซี่นั้นก็จะมีฝูงเอเลี่ยนมากมายหลากหลายรูปแบบที่พร้อมจะมาฆ่าเรา โดยตัวเกมนี้ก็มาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สวยงามน่าเล่น แถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้พร้อมกันถึง สี่ คนอีกด้วยนะ ตัวเกมนี้จะเน้นความเป็นเกมแอคชั่นให้ทางผู้เล่นได้สัมผัสความมัน ทั้งเอฟเฟกต์อลังการที่ผู้เล่นจะได้ยิงกราดสาดลูกปืน พร้อมการใช้ skill เพื่อต่อสู้กับฝูงเอเลี่ยนที่กรูกันเข้ามาอย่างเมามันเลยค่ะ ซึ่งตัวเกมนี้ก็เปิดอิสระให้ทางผู้เล่นสามารถเลือกดวงดาวเพื่อทำภารกิจต่างๆได้ตามใจชอบ แต่ละดวงดาวนั้นก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปค่ะ ส่วนนี้จึงส่งผลให้ทางผู้เล่นต้องวางแผนในการเลือก skill ดีๆ แล้วก็เกมนี้ทางผู้เล่นสามารถเลือกใช้อาวุธได้หลากหลายรูปแบบทั้งอาวุธประเภทปืน และก็อาวุธในระยะประชิด มากไปกว่านั้นก็ยังมีวัตถุโบราณภายในเกมนี้มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ซึ่งแต่ละชนิดก็จะสามารถเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครที่แตกต่างกันออกไปได้ค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีแผนว่าจะเปิดให้เล่นในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ บนแพลตฟอร์ม พี ซี ผ่านร้านค้า Steam หากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมในสไตล์นี้สามารถไปติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็หากมีความคืบหน้าของเกมนี้อย่างไรทางช่อง VisualGamerTH ของเราจะมาแนะนำให้ทราบกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันด้วยล่ะ